ประตูบ้านเรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเค นี่อะไรครับติน
มันบ้านทั้ง
ฉันอยาก เออพวกเรามาบ้าน ไปเหอะช่างมันเหอะงั้นฉันอยากจะมาดูทีวีว่ะ
บ้านแก
เอาทีวีเสียติน เจ๊ทำอ๋อสงสัยฝนจะตก
หมดแล้วแล้วแม่แกเตรียมเร็วด้วยป่ะ
แม่ตั้นสงสัยแม่พวกเราคงยังไม่เตรียมอะไรหรอก งั้นเดี๋ยวเราไปหาแม่กันเถอะ
มันพวกคุณบ้านมัน
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยแม่เฮ้ยแม่
เฮ้ย
ไอ้แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เต้
เฮ้ย
นี่ห้องไอ้เต้
ไม่นะ
นี่ห้องแม่ เฮ้ยเดี๋ยว
แป๊บนึงแม่อยู่นี่ปะวะแม่ครับ
เรา นี่เราเห็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นสามคนปะ ไม่เห็นปะ
เออฉันเห็นแม่นะ
ทำไมเราเห็นคนบอก
แต่ฉันจำได้ว่าแต่ฉันช่างมันเถอะเฮ้ยอยู่ก่อนอยู่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไปห้องนอนไอ้ตินกันก่อนเถอะไปห้องนอนพวกเราสามคนก่อน ตั้นมาดิตั้นไปไหน
ห้องนอนเราจริงๆเดินอยู่นะ ห้องนอนเรา
อืม
อยู่ข้างล่าง พบห้องนอนตรงนี้
เออ
ข้างล่าง แล้วลงพื้นไง
<laughs> เฮ้ยไม่เออเดี๋ยวฉันนอนตรงนี้เดี๋ยวฉันนอนข้างในนี้เนี่ย
โอเคไม่ว่าเรา
เราล้อเล่นนะ
ล่าสุดฉันเห็นตะขาบ
โอ้ โห
กลัวตะขาบกลัวเสียง
แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันคิดแต่ว่าฉันอยากจะรู้ไอ้ห้องชั้นแกงจำชั้นใต้ดินได้ปะ
ได้
จำได้นะว่าพ่อเคยลงไปที่นั่นกับแม่อะแล้วจู่ๆก็หายไปเลยตั้ง2 วันกว่าจะได้เจอกว่าจะเจออะ เอ้ยฉันจำได้ว่าห้องในห้องพ่อน่าต้องมีกุญแจสักอย่างเลยแหละ ลองหากุญแจดู
ตอนนอนก่อนที่จะเจอแม่ มันไม่มีสำรวจสวนแล้วมันว่ามาจากชั้นใต้ดิน
เหรอ เราต้องหากุญแจ
แล้วแกกับตินไม่ไป ซื้อของ
ต้องหากุญแจก่อนอะเฮ้ยกุญแจ
ที่ตินตอนนั้นหลอนมาก
เฮ้ยตั้นเจอกุญแจแล้ว
ไปไหนชั้นใต้ดินหรือไปไหน
ไปที่โรงรถก่อนดีกว่า
อ๋อลงรถฉันจำได้ลงรถคือ
ฮะ
เอา ประแจข้างนอก ประแจซ่อมประตู
ไม่นะมันต้องมีฉันจำได้ว่าพ่อเอากุญแจไปไว้ในนั่นนะเหมือนฉันเคยเจอกุญแจ ตามมาฉันเคยจำได้นี่ประตูเนี้ยประตูเนี้ย
ฉันรู้ ฉันรู้ ใช่ฉันรู้
มันต้องมีกุญแจที่นี่ไงกุญแจตรงนี้
แกเกิดก่อนฉัน10 ปี
พุทธ เออฉันเกิดก่อนแกกว่า10 ปี
5 ปีแก20ฉัน15
เอ้ย เออ5 ปี5 ปี ส่วนไอ้เตียนเอ้ารอยเตียนก่อนตั้นรอยเตียน
ขอผ่าน5 ปี
เรารีบไปชั้นใต้ดินกันเถอะ
แล้วย่าไปไหนย่า
ย่า
ย่าเขาอยู่อีกบ้านนึง ประมาณนครสวรรค์
เฮ้ยด้านเราลองเข้าไปในประตูนี้ก่อนดีกว่าไอ้เจนเปิดประตูเลยเปิดดีก็ได้เหรอ เราลองเข้าไปดูหน่อยว่ามีอะไรไหม
มืดมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่หยุดโอ้ยเอ้ย
อ่านบันทึก
อ่านบันทึกไม่เท่ากัน ตัวอะไรเปิดบันทึก
ช่างเถอะเราไปดูอีกทีเถอะเราหน้าตาฝาดไปเอง
เออเนี่ยเราถ่ายภาพเราสองสามคนสอง
เออ มานี่มานี่เถอะ
มีหุ่นอะไรด้วยอ่ะเอ้ยมีหุ่นคุณไม่รู้ไม่เห็น
เฮ้ย อะไรวะฉันต้องการ ท่านสงสัยฉันต้องไปตรวจสอบฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่ฉันได้ยินเสียงเพลงอยู่ในนี้ ต้องหาอะไรงัดอะ ลองหาด้วยเผื่อมีประแจอะไร
เฮ้ยเอาไม้สนุกได้ปะ
ไม่ได้หรอก เผื่อมีประแจงอะไรเนี่ย
อันนี้นี่ประเจนเฮ้ยประเจน
มีประแจงเหรอ
อะไรวะ
แน่นะ
ออกข่าวนี่ไงนี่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 
แกรีบแกรีบไปนั่นเลยเดี๋ยวฉันถือไฟให้ ไอ้จินตามมาดิ ไม่ต้องถือเจนไม่ต้องถือตั้นได้แล้ว
มืดมาก
อะไรวะเนี่ย มากอ่ะเจนเดินตามมา
ไหนเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยที่ไหนเนี่ยมามืดจังเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่เหรอ
เฮ้ยโอ้ยเหม็นมากเลยอ่ะ
คว้าก่อน
อยากจะอ้วกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
จะเป็นลม
นี่อย่าบอกนะเราตาฝาด
เออลมแบบเดินหุ่น
3 ครั้งแล้วนะ
อ้วกนี่
อยากจะอ้วกว่ะแป๊บไปแล้ว
ตั้นตั้นตั้นรู้สึก
อ่า
เขาเอาหุ่นนี้มัน
นี่ประตูอะไรอีกเนี่ย
อุ้ยโอ้โหคุณโก้เฮ้ยอย่ามองดิเว้ยทางในฝัน
โอ้ยอย่าบอกไอ้ท่านทุกคนอยู่ก่อน
นี่มันทางในฝันของฉันนี่นะ
นี่มันเหมือนทางที่ต้องลงไปสู่นรกเลยอ่ะ
เชื่อ แต่ในฝันของฉันมันเป็นบันไดกว้างกว่านี้นะก็จะไปเจอแม่น้ำมันนึงเว้ยแล้วก็จะมีหุ่นหลายๆตัววางอยู่
อะไรวะไอ้ตั้นอย่ามามั่วแล้วโอ้
มั่ว นี่ใต้ดิน
อะไร
ตัวอะไรเดินมาชนฉันไม่รู้
จริงเหรอ
ชนเลยไม่ได้ผ่านหน้าชนเลย
โอ้โห ชั้นใต้ดินของเรามีน้ำอะไรตรงนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันเคยได้ยินประวัติเรื่องนี้
ฝันร้ายแบบไหนเนี่ย
ฉันเคยได้ยินในประวัติของบ้านหลังนี้แล้วว่า
ไอ้ตินมานี่ดิ
เคยมีน้ำอุ้ย เคยมีน้ำท่วม ตั้งแต่หลายปีมาแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
แล้วก็มีคนตายเป็นหมื่นคนเลยอ่ะ แล้วก็มันถูกน้ำพัดพามาที่บ้านหลังนี้แหละ ดูหลังให้หน่อย
ไม่อะดูเอง
ตายหลายล้านคนเลยแล้ว มา
ตั้นรอด้วยดิ ถ้าตั้นไม่ต้องพูดแล้วฉันไม่ฟังไม่รู้เร รื่อง เสียงอะไรวะ เสียงมันมีคนวิ่งบนน้ำอ่ะ มาไอตินนี่มาเอ้าไอตินอยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับตั้นเนี่ย
อ๋อตกใจฉันลังท้ายแล้วกัน
เนี่ยมันล่ะ รักษาตากับพวกมันไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะจะทำไมต้องละสายใจกับมันไม่ได้ไงวะรีบไปเหอะวะฉันรู้สึกเสียว
ฉันรู้สึกว่า มันน่ากลัวตรงที่ตรงนั้นมันจะขยับอ่ะ
แกมั่วแล้วฉันไม่เชื่อแกหรอก
ไม่รู้รู้สึกแบบ
เฮ้ย อะไรวะ
แสงไฟมันจะแสงไฟแล้ว
เออ นี่ไง
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
ไอ้ตินวิ่งมาเลยเดี๋ยวมองให้
ไอ้จริงก็มาเดี๋ยวไอ้พวกโง่
ไอ้คุณปีศาจเอ้ย
ดอกว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหม
เฮ้ยตัวนั้นขยับตัวนั้นขยับอ่อน
เฮ้ยรีบไปเถอะฉันไม่ไหวแล้ว
อ่อนว่า
ไม่ไหวแล้วโว้ย
เออจังมาก ใช้ปลาดุกไปทำไม
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยมันตื้บเลย
เฮ้ย
อะไรตั้น
เราสามารถวิ่งได้แล้ว
เออว่ะ
ใครกดออกวะ เข้าไหนแต่
เฮ้ยอะไรวะตั้น
ฉันว่าตินน่ะน่าจะวิ่งฝ่าดงไอหุ่นนั่นแล้วก็
กลับไปแล้วล่ะ
น่าจะไปบ้านเพื่อนหรือขึ้นไปนอนหรือเปล่า
เออไอตินน่าจะกลับบ้านเพื่อนไปแล้ว
เอาเพื่อนบ้านเพื่อนตินอยู่แค่บักซอย
เฮ้ยมีตรงนี้มีประตูอยู่อ่ะ เออไอตินน่าจะฝ่าดงผีไปแล้วล่ะ
เฮ้ยนี่มัน
ลาคุณต้านี่มันโรงเรียนเรา
สนามบ้านโรงเรียนเรานี่หว่า
เออนั่นแหละไอ้ทางเนี้ยมันต้องเป็นทางที่เราไปบ้านอะไรวะไอ้ตรงอะไรวะ ห้องเก็บของภารโรงอ่ะ ฉันจำตอนนั้นได้อยู่เลย ภารโรงตัวของโรงเรียนเราตัวโคตรสูงไม่ใช่
ประมาณต้นบาได้เลยนะ
สูงเท่าแป้นมัดอ่ะ
ใช่ อ๋อ ของโรงเรียนเรา ชื่อเขาชื่อ
โรงเรียนของเราเกี่ยวข้องซากุระตอนไหนวะเนี่ย
ตอน ป.3 ฉันมาแอบ
มา เราได้งานนี่โรงเรียนของเราเหรอเนี่ย
ตรงอาคาร2
เออนี่อาคารสอง ต้องหาค้นรหัสทั้งหมด
นี่เก็บผีเสื้อ
เก็บ ผีเสื้อที่13มัน
เข้าไปดูชั้นสองก่อนนะ
เออเราขึ้นไปดูชั้น2ก่อนดีกว่า
อย่าเพิ่งเก็บชั้นหนึ่งเลยเพราะว่าพาลงเขาชอบอยู่ชั้นสองอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ พาลงเขาชอบอยู่ชั้นสองเขาไม่ชอบให้ใครขึ้นมายุ่ง
ฮะ เอาแล้วเอาแล้ว
วิ่ง มาเร็ว
เก็บอันแรกก่อนแล้วกันเก็บอันแรกก่อน
เก็บก่อน
โอเค
อ๋อ
ไปเป็นรอยอีกตัวนึง ตามมาสิ เสียงอะไรอ่ะ
มาดี
โอ้ยทำไมหน้าตาพันลบโคตรแบบ
มาดี โอ้ยจริงก็มาดีไม่กลัวหรอก
โอ้ย โคตรแบบโอ้ย
เชื่อไหมตรงได้จำตรงคอได้ไหม จำคาตาคุริได้ไหม
ไม่ แกดูการ์ตูนเยอะเกินไปละ
ในเรื่องวันพีซอะ เนี่ยมันเหมือนนั่นเลยอะ
ไปเถอะฉันก็ไปเถอะ เสียง
เปิดตู้ล็อกเกอร์ไว้ก่อน
ส้นตีนเราเดินไม่ เฮ้ยมีประตูห้องน้ำด้วยว่ะ อ๋อไม่ใช่นี่ว่ะ
ห้อง
ห้องเสีย
อังกฤษ
เออห้องอังกฤษ มันไม่ใช่ห้องคณิตนี่ว่ะห้องคณิตอังกฤษเหรอ
ห้องอังกฤษอย่างเดียว
มันมีการหารด้วยน่ะ
หน้าเป็นห้อง
งั้นเราไปกันต่อเหอะ
อ๋อห้องเด็กพิเศษห้องเด็กพิเศษ
เออห้องเด็กพิเศษ เฮ้ยโอ้ยผ่านมา
ห้อง อะไร
มีผีเสื้อไหมเอ้ยนี่ไงผีเสื้อตัวนึง โอเคได้อีกตัวนึง
ห้องรายงานภาษาอังกฤษอ๋อที่ห้องภาษาอังกฤษและเขาได้แค่ครู
อันนี้เอาแล้วจะมีโต๊ะนักเรียนไว้เพื่ออะไรวะ
ไม่บางทีเขาอาจจะไม่ว่างเขาเห็นเขาไม่ให้
เราไปต่อเถอะเอาไหม
นักเรียนห้องโรงเรียนเราห้อง
ไปต่อไหม เราดู ต้องสติก่อน เอานะ เสียง
มาโอเค รายละเอียดได้เนียนมาก
โอ้ยโอ้ยมันผ่าน ไปเลยไหม
ไม่เลย ว่า
โอ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่ง
ห้องอะไรห้อง
โอ้สามตัวแล้วว่ะ เฮ้ยมีกุญแจอยู่ด้วย โอเค
ห้องรัสเซีย
E1
ห้อง
ห้องโอ้ยประเทศรัสเซีย
รัสเซียหรือห้องอะไรกันแน่
ห้องเราเป็นโรงเรียนต่างชาติเลย
ครับ
มีเสียงอะไรวะ เสียงลมหายใจของเขาพูดแบบ มาเอาเลยไหม ต่อไหม เดี๋ยวค้นหาด้านล่างให้หมดก่อน
ไอ้ซ่า
ไปไปไป
เสียงจีเลย
คุณชนะไปแล้วไปประตูนี้ไปประตูนี้มันขึ้นชั้นสองไปแล้ว อ๋อนี่ไงเจอตัวนึง
ห้องอะไรอะห้องภาษาจีน
อ๋อ
วะ
เสียว
ห้อง
จีน
จีน ห้องมีเลย
อันนี้ นี่ฉันจำได้มีประตูนี้อยู่ไป นี่ไงเจนี่ไงเจตัวนึงฉันจำ เดี๋ยวทุกห้องมันมี
ห้องวิทยาศาสตร์
ห้องวิทยาศาสตร์โอเค
เซิร์ฟ
ฉันว่าแล้วอยู่ห้องวิทยาศาสตร์มันได้
แฟนคลับฉัน
ดีนะตาฉันไวเก็บได้5ตัวที่ฉันเก็บอยู่คนเดียวเลย
เออฉันช่วยแกหาย
ชั้นล่างน่าจะหมดแล้วล่ะ ใช่ป่าวะตั้นงั้นตามฉันมานี่มา เฮ้ยหนี
ไปรอแล้ว
โอ้โหเกือบเลี้ยวเกมไม่ช่วย
ฉันอยู่ในห้อง
โอ้ยมันขึ้นชั้นไปแล้วฉันจำได้
เสียงโรงเรียนนี้มันก้องมากเลยอะ
นี่ไงมีประตูนี้อยู่ฉันจำได้เมื่อกี้วิ่งผ่าน
ห้องอะไรอะ
มีปะ ไม่มีที่อะไร
ห้อง
แกรีบออกมาช่วยฉันเลย
เอ๊ะตรงไหนห้องที่อะไร
มันหาแกแล้วนะ ดีนะฉันจำได้
เออห้อง 198เหมือนกัน
อันนี้ใครวะเนี่ย
เออสั้นเงี้ยไม่รู้จัก
อ๋อ นี่สเกลตันมันป้าแกเหอะ
แฟ นคลับฉันเองแหละ
นี่โรเบิร์ตลิสตันไม่ใช่เหรอ
มั่วอย่างเซอร์ไอ้แซคเซอร์ไอ้แซค
โรเบิร์ตลิ เอ้ยแซกมันป้าแกเหอะ
คนเนี้ยเซอร์ไอ้แซค
มันไปต่อเถอะ คราวนี้นะ5ตัวแล้วนะตั้น
เซอร์สั้น
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2นะคราวนี้ เอานะ1 2 3ไป ขอบใจมากที่รอให้
บอกเลยเว้ย ห้องอะไรอ่ะ
เข้าไปก่อนเถอะ อุ๊ย เข้าไปนั้นเลยเหรอ
เออ
แกอยู่ชั้นล่างชั้นบน
ภูมิห้องชั้นล่าง
โอ้โห
ห้องภูมิประเทศ
นี่ฉันอุตส่าห์เก็บได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะเนี่ย รีบขึ้นมาเฮ้ยตั้ง9ตัวแล้วว่ะโอเค
สองตัว
อีก2ตัวเว้ย อีกแค่เดียวเย้
ได้ตัวเดียว เย้
yes yes ในที่สุดก็ชนะ